รีวิวหลังจากใช้งาน 2 เดือนของเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note 13 รุ่น Base Model กับราคา 4,800 บาทที่พีซื้อมาครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อและโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปวิดีโอนี้ผมบอกเลยว่าหลังจากที่พีใช้งานมาเกือบ 60 วัน กับประสบการณ์ที่เจอมีข้อดีอะไรบ้าง พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ผมว่าพี่ใช้งานตัวนี้มากับสิ่งที่พี่ประทับใจบอกเลยว่าใช้งานคือดีมากครับ มันคุ้มกับมือถืองบไม่เกิน 500 แรม 6 จิกกับรอม 128 สำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับผมในการใช้งานกับดีไซน์พีย้ำอีกครั้งว่าดีไซน์มันมีความพรีเมียมและมีความเป็นมินิมอลมากครับให้ดูก่อนเป็นสิ่งที่พีโคตรประทับใจเลยคือดีไซน์ครับเป็นสีที่แวดโดนแสงครับมันมีความสวยงามของ body ได้อย่างลงตัวมากครับ โมดูลกล้องผมตัวนี้ถ่ายสูงสุดคือ 108 ล้าน แล้วก็สเกว่า Redmi นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าตัว Redmi ตัวนี้คือมันสุดจริงครับ ปุ่มครับผมบริเวณด้านข้างก็จะมีปุ่มนี่ครับปุ่ม power ลดเสียงเพิ่มเสียงผมแล้วก็ลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos มี IR Control ครับเอาไว้กับ Control Air TV ได้ครับถือว่าให้มาคือสุดจริงครับแล้วก็มีพอร์ต 3.5 ให้เราครับถือว่าไม่ได้กักกับสเปคเลยตัวนี้ซึ่งเป็นมือถือที่พี่อยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าใช้งานมาคือมันดีจริงครับอนาคตอัปเดตเป็น Android เวอร์ชัน14 ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือจัดเต็มจริงครับ นี่ครับหน้าจอเป็นหน้าจอ 6.67 นิ้วอัตรา refresh 120 Hz ปรับเป็น 60 120 ได้ถือว่าสุดจริงครับหน้าจอแถมเป็นตัวหน้าจอ AMOLED ครับถือว่าสุดยอดมากตัวนี้หลังจากที่พี่ใช้งานโคตรประทับใจเลยครับหน้าจอคือทัชกดดีมากครับสีสันของหน้าจอมันจัดจ้านดีจริงครับตัวนี้ confirm เลยว่าหลังจากที่พี่ใช้งานมาตัวนี้คือเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาสุดครับหน้าจอสวยลำโพงสวยที่สำคัญผมตัวนี้เล่นเกมปรับกลางต่ำก็ถือว่าเพียงพอมากครับผมหลังจากที่พี่ใช้งานมาเป็นอะไรที่มัน work มากครับผมสำหรับตัวชิปครับผมตัวนี้สำหรับพีมันก็เพียงพอแหละไม่ได้แบบดีอะไรมากมายแต่ความรู้สึกว่ามันเป็นชิปที่มีความเสถียรมากครับเพราะมันใช้ตัว Snapdragon 685 Octa Core ความเร็วที่ 2.8 GHz ครับสำหรับพีเล่นเกมมาพีเล่นเกม ROV ปรับ 60 เฟรมมีความเสถียรมากในการใช้งานครับขอชื่นชมเลยว่า ROV เล่นได้อย่างดีจริงครับคือสำหรับผมกลับไปย้อนดูที่พีผมรีวิวก็เล่นเกมไว้บอกว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ Genshin Impact ปรับสูงสุดได้ทีนี้นะว่าให้ปรับแค่กลางต่ำก็เพียงพอครับ Free Fire Map คือพีปรับสูงสุดพี่เล่นมาตลอดครับเกมนี้บอกเลยว่าเล่นได้อย่างดีมากโคตรลื่นแล้วก็ PUBG Mobile คือเล่นได้อย่างสบายหายห่วงครับปรับแค่ SD สำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับในส่วนแบตนะผมแบตตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์สำหรับพีนะ ถือว่าแบต 5,000 มิลลิแอมป์ก็ 1 วันสบายๆ หายห่วงครับตัวนี้ แล้วก็fast charge คือสายสามพันหัวชาร์จในกล่องแถมมา สายชาร์จในกล่องแถมมา ถือว่าไม่ได้กักกับสเปคให้เลยผมบอกเลยว่าตัวนี้คือจัดเต็มจริงครับ body สวยในการออกแบบหน้าจอ ขอบจอก็มีความบางที่ลงตัวครับ กล้องหลังมีเลนส์ ultra wide ด้วยผม 8 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้าน กล้องหน้า 16 ล้าน 10P ถือว่าเพียงพอครับ พี่ให้ดูว่า เฮ้ย ในการใช้งานเรื่องกล้องเป็นไงบ้าง ซึ่งบอกเลยว่า skin tone ของ Xiaomi ทำมารอบนี้ถือว่าดีมากครับ ดูครับว่าตัวกล้องครับ คือพี่ถ่ายมาที่พี่ใช้งานมา มีความสดใสของตัวกล้องแน่นอนครับ skin tone ต่างๆ ถือว่าไว้ใจได้ครับถ่ายอาหารถ่ายอะไรมันก็ดูน่ากินครับ เพราะว่า skin tone ของ Xiaomi ไว้ใจได้แน่นอนครับผม ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่พกพาง่าย ในการใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอและใช้งานได้ดีครับนี่ครับ บอกเลยว่า Xiaomi ทำตัว ROM มาครั้งนี้ ถือว่าไว้ใจได้ครับ อันนี้ผมนี่ครับดูพี่ผมไปถ่ายอาหารมา ดูครับว่าพี่ถ่าย 108 ล้าน แค่พี่แตะเข้าไปครับผมในการซูม มันมีความชัดจนเห็นงา คิดดูว่าพี่ถ่ายขนมครับรูปภาพนี้ แล้วพี่ซูมไปครับ กล้องโหดมากโอ้โหดูครับว่ากล้องครับ สุดยอดมากครับ คือมันมีการปรับเปลี่ยนของ 108 ล้านครับ บอกเลยว่าในการซูมคือมันหายห่วงครับ ใครไปใช้งานเรื่องกล้องตัวนี้คือจบครบแน่นอนครับ skin tone ถือว่าใช้งานได้ ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่ใช้งานมา 2 เดือน รู้สึกโคตรประทับใจเลยครับ กับสิ่งตัวนี้คือเป็นสิ่งที่กล้องครับ หายห่วงมาก สีสันของภาพคือดีมาก ขอชื่นชมเลยว่ามันเป็นการซูมของ 108 ล้านที่เพียงพอมากครับ กล้องหน้ากล้องหลังเสือพีใช้งานมาครับ ดู คือแบบโห skin tone ของกล้องคือ the best มาก the best จริงๆครับ แบบไม่อวยเลยคือ the best แบบ the best เลยอ่ะ กล้องดีมากครับ ซึ่งกล้องมันจะอารมณ์คล้ายๆกับตัวของ Tecno Pova 6 Pro 5G ครับ skin tone มันจะออกคนละแนวกัน แต่ความชัดก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ บอกเลยว่าพี่ถ่ายมาซึ่งมันเป็นการเก็บภาพที่ดีมาก คือเป็นตัว Xiaomi อ่ะทำกล้องมาดีเกินราคา ซึ่งราคาพี่กดมาคือราคากดโค้ดนะ ไปกดได้ผมพี่ลิงก์ในการสั่งซื้อ 4,000 ประมาณ บางคนกดได้ 4,600 ก็มีครับ 4,500 ก็มีจริงๆนะ4,800 ถือว่าคุ้ม ราคา rate 5,000 ถือว่าคุ้มครับ บอกเลยว่าคุ้มมากตัวนี้ครับ ที่ใช้งานมาบอกเลยว่า work ครับนี่ครับกล้องหน้า skin tone การทำ bokeh กล้องหน้า ถือว่าสุดจริง ใช้งานมา 2 เดือนโคตรประทับใจเลยครับ คือใช้งานดีมากประทับใจมากครับ ชอบชอบบอกเลยว่าชอบ คือไม่อยากพูดมากครับ เลยพูดว่าคือเรื่องกล้องพีโคตรชอบ ชอบสุดๆ กล้องดีมากของ Xiaomi ยืนยันจากปากพี่เลยว่าเห็นไหมครับพี่ใช้งานมาตั้งแต่กุมภาพี่ก็ใช้งานมา คือกล้องไว้ใจได้แน่นอนครับผมตัวนี้หายห่วง เรื่องกล้องนี้บอกเลยว่าสบายครับตัวลำโพงครับลำโพงเป็นตัว Dolby Atmos มีการปรับตัว Equalizer ในการปรับด้วยนะครับตัวปรับแต่งเสียง ซึ่งใช้งานมา 2 เดือน ถือว่าเป็นอะไรที่ครบจบ แล้วใช้งานโคตรดีบอกเลยว่าดีมาก คือแบบเสียงคือดีครับมิติของเสียงจะออกเนี่ยแบบแหลมๆอาจจะเบสไม่ได้หนักมากสิสัพี่อ่ะถือว่าชอบมากครับนี่ครับพี่ขอปรับตัว Equalizer ให้ดูนะครับนี่ครับปรับแต่งเสียงครับมันมีปุ่ม Equalizer ปรับเป็นล็อกแจ๊สป๊อปคลาสสิกฮิปฮอปบูทอิเล็กทรอนิก metal นี่ครับเราปรับได้ซึ่งพี่ปรับแต่งครับบอกเลยว่าตัวนี้สุดยอดครับตัวอย่างเช่นพี่จะดูผมฟังเพลงนะพี่ขอฟังเพลงเลยนะครับ นี่ครับดูครับว่าเป็นยังไง บ้างดูเสียง
Even when you feel low, you can still go.
ครับ คือสุดยอดเสียงดีมาก
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เสียงโคตรดีครับ ไม่ขอพูดมากเลยครับ คือเสียงมันดีมากครับ ในการเก็บของเสียงถือว่าหายห่วงแน่นอนครับ เรื่องเสียงบอกเลยว่า 10 เต็ม 10 พีให้ได้ครับ คุณภาพของเสียงแต่ละแบรนด์จะมีความแตกต่างกันเนาะ ของเทคโนก็อีกแบบหนึ่งของตัว Infinix ก็แบบหนึ่งครับ แต่ของตัวนี้ก็แบบหนึ่งซึ่งจะกินโทนในการฟังเรื่องเสียง คือแบบว่าโทนเสียงก็ในกลางๆครับผมเสียงเบสอาจจะไม่ได้หนักมากแต่สำหรับพีถือว่าโอเคครับ มาดูหน้าจอผมนำ AMOLED จะเป็นแบบไหนเนาะนี่ครับหน้าจอบอกเลยว่าสุดจริงครับ สีสันของหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างเพียงพอครับ หน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus 6.67 นิ้วครับสำหรับพี่ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ หน้าจอถือว่าสวยงามครับผมตัวนี้ ครับ หน้าจอสวยครับผม แล้วก็ touch ในการกดอ่ะ ROM ของ Xiaomi touch ดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า touch กดถือว่าสำหรับพีนะ พีใช้งานได้โอเคครับ เล่นเกมเนี่ย2นิ้วติดกันแบบนี้ครับผมแม้การกดครับ มันกดง่ายพี่กดให้ดูเลยครับผมนี่คือมัน touch ดี touch ดีจริงครับ แบบไม่อวยเลยว่าตัวนี้ touch ดีมากครับผมแล้วก็ในการรับสัญญาณ Wi-Fi ครับพีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 เป็นสิ่งที่พีชอบมากหลังจากใช้งานมาครับ มันมีความเร็วในการรับสัญญาณที่มีความเสถียรอันนี้รู้สึกว่า Xiaomi ทำทุกรุ่นแล้วแหละ รับสัญญาณ Wi-Fi อ่ะคือมีความเสถียรดีครับ พี่จะขอวัดถ้าได้เกิน 300 นี่คือสุดยอดครับ อันนี้เรียวให้ดูเลยครับผม เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงไม่มีการตัดต่อครับผมตัวนี้ นี่ครับ คือมันเฉลี่ยคือเน็ตของพี่เนี่ยอยู่ที่ 200 เมกถึง 500 เมกครับผม ถ้าได้ประมาณ300เนี่ยถือว่าสุดยอด แต่จริงๆนะเฉลี่ยก็คือ 210 เมกก็ถือว่าโอเคครับสุดว่าสุดยอด อันนี้คือสุดยอดครับผม แล้วก็ ping ในการรับสัญญาณ Wi-Fi คือสุดยอด ชื่นชมเลยว่ารับสัญญาณ Wi-Fi ดีมากครับ แล้วก็ผมการเล่น Facebook เล่น IG อ่ะถือว่ามีความไหลลื่นของการใช้งานแอปธนาคารต่างๆพีใช้งานก็ปกติดีนะครับนี่ครับ Netflix ก็เป็น L1 นะครับผมตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับผมสำหรับใครที่ถามว่า Netflix เป็นอะไรครับผมก็เป็น L1 นะนี่ครับผมใช้งานมาการแจ้งเตือนก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับพีนะ ถือว่าเป็นตัวที่ครบจบลำโพง หน้าจอสวยเล่นเกมถือว่าดีครับผมตัวนี้เนาะสำหรับพี่ผมสำหรับพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ